ทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่
นี่คือช่องนนทรีนะครับ BTS ช่องนนทรีครับ ปลายทางบางหว้าเนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ ไปลองนั่งรถเมล์เนาะ รถเมล์ด่วนพิเศษ BRT ครับ ลงมาแล้วเฮากะ เลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้องก็มีป้ายบอกครับนี่ครับ Bangkok BRT Station ด้านนี้ก็เป็นร้านเทอร์เทิลครับ ขอซื้อน้ำแป๊บนะครับ ซื้อน้ำแล้วเราก็ไปต่อครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่เนาะ เป็นแผนที่ครับ S3 ช่องนนทรีครับ ร้านทำเล็บครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกนะครับ ออกมาแล้ว ก็เป็นร้าน ขายขนมขายกาแฟขายน้ำเฟสมี ยามา ซากิ แล้วเราก็มาตามทางเชื่อมนะครับให้ไปทางออกหมายเลข อะไรเอ่ย คิดว่าเป็นหมายเลข5นะพี่น้องนี่ครับ ตรงไปนะครับหมายเลข5ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเชื่อมครับ เป็นสกายวอล์กเนาะ ด้านขวามือก็เป็นสาทรสแควร์ครับ ย่านนี้ก็ มีความรุ่งเรืองนะพี่น้องนี่ครับ ด้านข้างก็ไร้สายไฟครับไร้สายไฟไร้สายสื่อสารครับ ทางเชื่อมก็สวยงามครับ หลังคาแบบโค้งๆ เป็นสีเทาเนาะ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็ เต็มไปด้วยสกายวอล์ก ทางเชื่อมลอยฟ้านะครับ สร้างกันแดดกันฝนเนาะ วันนี้ก็จะขอพาพี่น้องหนังจากมองนี้นะครับหนังจาก สาทรไปที่ วัดปริวาสเนาะ จะขอลองเมืองว่า จะเป็นอย่างไรนะครับรถเมล์ด่วนพิเศษ BRT ครับ ก็เพิ่งเปิดใช้บริการเนาะ มาแล้วด้านนี้ก็เป็นงวงช้าง มองนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คเด้อครับ มองนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินครับนี่ครับพี่น้อง งวงช้างครับสวยงามครับแบบโค้งๆครับอ๋ออันนี้เป็นงาช้างครับ งาช้าง โอ้โหสวยจริงๆครับ ด้านซ้ายขวาก็เป็นตึกสูงครับตึกบากใหญ่ครับ นี่ครับงาช้างครับ ถ้าค่ำมามองนี้เพิ่นก็จะเปิดไฟนะครับ และก็ จะมีชาวต่างชาติเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ สวยจริงๆ แบบโค้งๆครับ โอ้โห ย่านนี้มีความรุ่งเรืองมากพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สาทรสแควร์ครับ ด้านนี้ก็ไปทางยางไปครับยางไป BRT ครับ ด้านขวามือนี่ก็เป็นสวนลอยฟ้าครับ เป็นสวนลอยฟ้า ช่องนนทรีครับ สวยจริงๆด้านนี้ก็เป็นทางลง รถเมล์นี่เพิ่นก็เปิดไซฟรีนะครับ ให้นั่งฟรีนะครับรถเมล์ด่วนพิเศษเลยครับ
เริ่มใช้บัตร Rapid เดินทางในระบบรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT
ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2555 เป็นต้นไป บัตร Rapid ทุกประเภท สามารถใช้เดินทางในระบบรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ได้แล้ว สอบถามเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการ BTS 02-617-6000
ด้านนี้ก็เป็นทางลง
เพื่อความสะดวกในการเชื่อมต่อการเดินทาง
ทางลงก็มีอยู่2แบบเนาะ
นี้ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้าขสมก.สาย
แบบบันได กับแบบบันไดเลื่อนครับ
ได้ที่สถานีปลายทาง
จะเป็นอย่างไรเนาะรถเมล์ด่วนพิเศษนะครับ คลิปนี้ก็ขอใส่ทำอย่างยาวๆนะครับ ลงมาแล้วเข้ากับเลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้องนี่ครับเลี้ยวซ้ายครับ เพิ่นก็เปิดบริการขั้นสุดท้ายเนาะพี่น้องเวลา4 ทุ่มครับ4 ทุ่มนะครับ รถเมล์ด่วนพิเศษ BRT ครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่เนาะ เริ่มจาก S3 ช่องนนทรีครับ จนถึง S12 เนาะราชพฤกษ์ครับพี่น้องนี่ครับ รถเมล์ด่วนพิเศษ อ๋อก็สามารถเชื่อมต่อสายสีทองนะพี่น้องนี่ครับ อยู่ที่อ๋ออันนี้เป็นสายสีเขียวนี่ครับพี่น้อง นี่คือ BRT ครับจาก B1 ครับ B1 มาฮอด B12 ครับ รถเมล์ BRT นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ ตั้งแต่1 กันยายนเป็นต้นไป ย้ายจุดจอดรถไปบริเวณนี้ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ อ๋อ ด้านนี้เป็นจุดจอด ตั้งแต่1 กันยาเป็นต้นไป รอรถ EBRT บริเวณนี้ครับ อีกสักครู่รถก็จะมาแล้วครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับพี่น้องเป็นห้องแอร์ครับนี่ครับคนเต็มครับ ด้านนี้ก็เป็นรถเมล์ BRT ครับ รถเมล์รุ่นใหม่นะครับ เป็นสีเขียวเหลืองเนาะนี่ครับ สาทรราชพฤกษ์ครับ เป็นสีเขียวเหลืองโอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ รถมาแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นจุดจอดเนาะ นี่ครับพี่น้อง สวยงามครับ รถเมล์ BRT ครับสาทรราชพฤกษ์ครับ สวยจริงๆครับ โอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบครับ จำกัดความเร็วครับที่60 กม.ต่อชั่วโมงครับพี่น้องนี่ครับ พวกเขาจับก็สวยงามครับนี่ครับ สะอาดจริงๆครับ สวยจริงๆด้านนี้ก็เป็นเบาะนั่งครับพี่น้องใหม่มากครับ ไปแล้วครับ สวยจริงๆครับ รถสวยจริงๆ รถเมล์นี้นั่งฟรีนะครับ ด้านขวามือนี่ก็เป็นบัสเลนครับ ต่อมาก็เป็นอาคารสงเคราะห์ อาคารสงเคราะห์ station เป็นช่องแอร์ครับ อันนี้ก็คิดว่าเป็นประตูฉุกเฉินครับ มองดึงเนาะพี่น้องครับ โอ้โห สวยจริงๆนี่ครับ เป็นฮาวจับเป็นโฮงจับครับ ด้านนี้ก็เป็นจอทีวีครับ จอทีวี เบอร์ call center บางกอก BRT ครับ ใช้ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ออกมาย่านนี้ก็สวยงามเลยพี่น้องไร้สายไฟครับไร้สายไฟไร้สายสื่อสารเนาะนี่ครับ ก็มีต้นไม้ครับเขียวขจีครับนี่ครับเป็นต้นไม้ น่าอยู่เนาะย่านนี้ครับ อันนี้ เป็นอะไรเอ่ยตรงนี้ ด้านขวามือก็เป็นป้ายรถเมล์ BRT ดอกไม้สีเหลืองครับด้านขวามือเป็นดอกสีเห เหลืองสวยๆครับ ออกมาย่านนี้ก็เต็มไปด้วยต้นไม้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ร่มรื่นสุดๆเนาะนี่ครับ แต่มาถึงแยกนี้ก็รอไฟแดงเนาะ มาถึงแล้วก็ต้องรอไฟแดงครับอ๋อต้องรอไฟเขียว ต้องรอไฟเขียวครับเป็นไฟแดงครับ ไปต่อครับ ว้าว สวยสวยครับทางมาลายครับ สีขาวแดงเนาะ ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ FC เด้อขอเชิญ ลองมาใช้บริการเบิ้งครับ รถเมล์ด่วนพิเศษครับ สวยงามมากครับ รถสี เขียวเหลืองครับ ด้านนี้ก็ เป็นอะไรเอ่ยด้านนี้ ไปต่อครับ จากสาทรไปวัดปริวาสก็คิดว่าคงใช้เวลาน่าจะไม่เกิน 15 นาทีครับ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วมากพี่น้อง เพราะว่าด้านขวานี้รถไม่ติดเนาะเป็นบัตรเลนครับนอกจากรอไฟเขียวไฟแดงครับ อันนี้คืออะไรครับ ว้าว หม้อไฟหมาล่าหม้อไฟ สวยๆครับพี่น้องนะครับเป็นสีแดงครับ หมาล่าหม้อไฟ โอ้โห ทางม้าลายสวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ เป็นแต้มสีใหม่เนาะนี่ครับเป็นสีขาวแดงครับ ทางม้าลายครับสุดสวยครับ ก็รอไฟเขียวไม่นานนะครับแป๊บเดียว ไม่ถึง10 วิครับ ถือว่าเร็วมากครับ ยานาวา เรือโบราณยานาวาครับ อ๋ออันนี้เป็น นาราราม3ครับ นาราราม3ถ้าเลี้ยวซ้าย ไปคลองเตยครับแยกหน้าไปคลองเตยครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปท่าน้ำสาธุประดิษฐ์ สะพานพระราม3เลี้ยวขวานะครับ ตรงสี่แยกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสวนหย่อมเนาะอยู่เกาะกลางครับเป็นสวนหย่อมสวยๆครับพี่น้องนะครับ เป็นสวนหย่อม มาตรงนี้ก็รอไฟเขียวไฟแดงครับ รอสัญญาณไฟ ตรงนี้ยังไม่ทาสีครับ ก็เป็นสีขาวดำเนาะ ด้านนี้ไม่ทาสีทางม้าลายครับ
2 3 6 2 3 8เหลือเท่าไหร่นะคะ
มาย่านนี้ก็จะมีสายไฟครับ ย่านนี้ก็จะไม่เอาลงดินเนาะย่านนี้ครับ ต่อไปก็คิดว่า คงจะเอาสายไฟลงดินนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับ ตรงไปก็เป็นสะพานภูมิพลครับตรงไป สะพานพระราม 3สะพานกรุงเทพ มาแล้วก็ข้ามสะพานครับมาแล้วก็ขึ้นสะพานครับ แต่ด้านขวาก็เป็น เลนของ BRT ครับ ด้านขวามือ BRT ครับ มาถึงแล้วครับวัดปริวาสครับ ด้านหน้าครับ วัดปริวาส ราชสงครามนะครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นวัดด่าน อันนี้คือวัดด่านไม่ใช่วัดปริวาสครับพี่น้อง นี่คือวัดด่านครับ อีกหนึ่งสถานีก็ถึงวัดปริวาสครับ ก็ใช้เวลาไม่เกิน17นาทีครับ จากสาทรมาที่วัดปริวาสครับก็ถือว่าเร็วครับ วัดด่าน วัดด่าน station ต่อไปก็เป็นวัดปริวาสราชสงคราม ตรงหน้าก็คือสะพานภูมิพลครับสูงสูงพี่น้องนะครับ สะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ ว้าว สูงใหญ่มากครับสะพานภูมิพลหนึ่งครับ โอ้โหใหญ่จริงๆ ไปก็เป็นวัดปริวาสมาถึงแล้วครับ แต่ปลายทางไปที่ราชพฤกษ์นะครับ แต่วันนี้ก็ขอมาที่วัดปริวาสครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องเร็วมากครับนี่ครับ รถสวยสวยครับ รถเมล์ด่วนพิเศษ BRT ครับเป็นสีเขียวเหลืองเนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ งามจริงๆครับ วัดปริวาสครับ รถเมล์นั่งฟรีนะครับ ปลายทางราชพฤกษ์ครับ ว้าวสวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง แอร์เย็นเจี๊ยบครับแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นครับวัดปริวาสครับ ด้านทางขึ้นก็เป็นบันไดครับ เป็นบันไดเนาะ กับบันไดเลื่อนครับพี่น้อง ก็ได้สองแบบครับด้านซ้ายมือเป็นบันไดด้านขวาก็เป็นบันไดเลื่อนครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กะต้องขอครับเจอเดอร์ที่เข้ามาครับส้มครับและกะต้องขอเส้นสดครับขอเพิ่มมาลองไซเบอร์นะครับว้าสิเป็นเนเลอร์นะครับ แต่แอร์เย็นเจี๊ยบครับรถใหม่จริงๆครับ และก็ ใช้เวลาเนาะจากสาทรมามุ่งนี้ก็ใช้เวลาไม่เกิน17 นาทีนะครับ โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย ได้มาลองใช้บริการแล้วนะครับรถเมล์ด่วนพิเศษ BRT ของเมืองไทยครับนั่งฟรีนะครับ